สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY ครับ สำหรับคลิปนี้นะผมจะมารีวิวโคมไฟถนนโซล่าเซลล์กันครับ ตัวนี้นะจะเป็นรุ่น 100 วัตต์นะครับ ยี่ห้อ Randy ก็จะเป็น All in one นะครับ ก็คือนะเพื่อนๆไม่ต้องเดินสายไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะไปหาหลอด เพราะว่ามันจะอยู่ด้วยกันนะเป็น All in one ในตัวเดียวครับ ส่วนเหตุผลที่ผมซื้อมาใช้นะก็คือสินค้ามีการรับประกัน 2 ปีเต็มครับ แล้วก็จำนวนหลอด LED นะที่เขาใส่มาให้เนี่ยมันค่อนข้างเยอะมากครับ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งครับ ก่อนอื่นนะผมก็จะมาแกะกล่องดูข้างในกันก่อนเลยครับ ก็จะเจอกับโคมนะ ด้านบนของมันนะก็จะเป็นแผงโซล่าเซลล์นะซึ่งกินพื้นที่ไปประมาณ 8-90% แล้วก็จะมีน็อตยึด 4 ตัวนะเอาไว้ยึดกับเหล็กกลมนะที่เขาแถมมาให้ครับ ส่วนด้านล่างนะก็จะเป็นหลอด LED ดวงเล็กๆนะที่เรียงต่อกันแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลอกพลาสติกกันรอยออกมาให้เพื่อนดูนะ1ช่องดวงไฟนะมันก็จะมี LED ถึง 40 ดวงครับ แล้วโคมตัวนี้นะมันมีถึง 9 ช่องไฟนะก็แปลว่าหลอด LED ดวงเล็กๆ แบบนี้นะเรียงต่อกันจำนวน 360 ดวง ซึ่งความสว่างนะผมก็ไม่อยากจะคาดเดาเหมือนกันครับ ว่ามันจะออกมาประมาณไหน ข้างในนะมันก็จะมีใบคู่มือการใช้งานนะเขาก็จะบอกว่าเขาแถมอะไรมาให้บ้างนะ มีวิธีการติดตั้งยังไงนะ แล้วก็สอนการใช้รีโมทคอนโทรลครับ แล้วเขาก็จะแถมน็อตยึดนะ ก็จะมีทั้งน็อตเกลียวละเอียดนะ และก็น็อตที่ยึดกับพื้นผิวที่เป็นซีเมนต์เขาก็จะแถมมาให้เหมือนกันครับ แล้วก็มีรีโมทนะพร้อมถ่าน 2 ก้อน แล้วก็มีขาเหล็กนะชิ้นเบ้อเริ่มเลยครับ ส่วนวิธีการติดตั้งโคมไฟตัวนี้นะผมบอกเลยว่าง่ายมากๆครับ ก่อนอื่นนะเราก็จะหาจุดที่เราจะติดตั้ง ถ้าเป็นเสากลมนะผมบอกได้เลยครับว่าแค่ขันน็อตเข้าไปนะฮะแล้วก็ประกบเหล็กอีกแผ่นหนึ่งก็เท่านั้นเองครับ แต่ที่บ้านของผมมันไม่มีเสากลมแบบนั้นนะ ผมก็เลยจะเลือกไว้ตรงหน้าบ้านนะ แถวแถวโรงรถนี่แหละครับ โดยการเอาขาเหล็กนะมาเทียบ แล้วก็ใช้สว่านเนี่ยเจาะคว้านรูนะ แล้วก็เอาน็อตเกลียวละเอียดเนี่ยยึดติดตั้งให้เรียบร้อยครับ เมื่อยึดขาเหล็กเรียบร้อยแล้วนะ ที่เหลือเราก็แค่สวมโคมนะลงไปกับเสา โดยคลายน็อตให้มันสักเล็กน้อยนะ ให้มันพอมีระยะสวมเข้าไปได้ หลังจากนั้นนะก็ขันน็อตให้พอตึงๆมือนะ แล้วก็ทำการหมุนกลับมันขึ้นไปครับ เพื่อนๆก็หาประแจนะ หรือว่าบล็อกเนี่ยมาขันซ้ำให้แน่นอีกนิดนึงนะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการติดตั้ง ส่วนนี้นะก็คือสปอตไลท์โซล่าเซลล์นะตัว 60 วัตต์ ตัวที่ผมรีวิวไว้ก่อนหน้านี้นะสำหรับโคมนะผมติดตั้งเสร็จประมาณบ่าย 56 นะ ก็เกือบจะบ่าย 2 ผมจะให้มันชาร์จทิ้งไว้นะ จนถึงเย็นตอนค่ำๆนะ เราจะมาทดสอบกันอีกทีหนึ่งครับ นี่ก็คือหน้าบ้านของผมตอนค่ำนะ ดูแล้วมันก็ช่างมืดมนได้ใจจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะกดเปิดแล้วนะฮะ ดูแสงที่มันส่องตรงต้นไม้สิครับ อย่างกับตอนกลางวันนะ นี่ฮะ ผมจะถอยมาให้เพื่อนๆได้เห็นลำแสงนะฮะ ที่มันส่องพุ่งลงพื้น แต่ระยะความสูงที่ผมติดตั้งโคมนะฮะ มันน่าจะต่ำไปนิดนึงนะฮะ มันทำให้แสงเนี่ยยังกระจายไม่ทั่วถึงนะฮะ ที่จริงเขาก็บอกไว้นะว่าความสูงเนี่ยควรจะประมาณ 4 เมตรครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมจะย้ายทีหลังได้ครับ มาดูที่ปุ่มรีโมทกันบ้างครับ ตรงปุ่มรีโมทนะ ผมจะขออธิบายคร่าวๆก็พอนะฮะ เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถเปิดคู่มือนะ แล้วก็ทำความเข้าใจได้ง่ายๆเช่นกันครับ หลักๆมันก็จะมีปุ่มเปิดนะ ปุ่มปิด ปุ่มบนที่เห็นเหมือนรูปพระอาทิตย์สว่างเต็มดวงนะ ก็คือปรับแสงสว่าง 100% เต็มครับ ส่วนปุ่มล่างนะ ที่เป็นรูปพระอาทิตย์สว่างครึ่งเดียวนะ ก็คือปรับแสงสว่างลงมาเหลือแค่ 50% ปุ่มซ้ายก็เพิ่มแสงนะฮะ ปุ่มขวาก็ลดแสง รู้สึกว่ามันสามารถปรับแสงสว่างได้ประมาณ 7 8 9 ระดับนะฮะ ประมาณนี้แหละครับ ปุ่มออโต้ตรงกลางตัวนี้นะ ผมถือว่าเจ๋งมากเลยครับ ก็คือนะ ถ้ามีคนเดินผ่านในเขตรัศมีของมันใช่ไหมฮะ มันก็จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับนะ เมื่อเซ็นเซอร์ตัวนี้สะดุ้งนะ มันก็จะสว่างเองอัตโนมัติครับ มันจะสว่างแบบนี้นะ ประมาณ 100% เต็มๆเลยครับ แต่ถ้าสักพักไม่มีคนผ่านไฟมันก็จะหรี่ลงนะ และก็จะมีแสงสว่าง standby อยู่หน่อยๆ แค่นั้นเองครับ และอีก 3 ปุ่มที่เหลือนะ ด้านบนก็จะเป็นปุ่ม Always นะ หรือว่าโหมดคงที่ ก็คือนะ แสงมันจะสว่างตลอดทั้งคืนเลยครับ ความสว่างก็อยู่ที่ 70% ของความสว่างทั้งหมด ปุ่ม 2 บวก X ก็คือสว่างคงที่ไป 2 ชั่วโมง ความสว่างก็อยู่ที่ 70% แล้วหลังจาก 2 ชั่วโมงนะ มันก็จะกลายเป็นโหมดออโต้อัตโนมัติเหมือนเดิมครับ ปุ่ม 3 บวก X ก็เหมือนกันครับ ก็คือสว่างคงที่ 3 ชั่วโมง ความสว่างก็อยู่ที่ประมาณ 70% แล้วหลังจากนั้นนะ มันก็จะกลับเป็นโหมดออโต้อัตโนมัติเหมือนเดิมครับ ทุกโหมดที่เราเลือกนะ มันจะมี memory จดจำคำสั่งครั้งล่าสุดเก็บเอาไว้ครับ พรุ่งนี้นะ มันก็วกกลับมาทำงานที่โหมดเดิมใหม่ครับ ผมนะจะทดลองใช้งานในโหมด Always ดูนะ แล้วมาดูกันครับว่ามันจะสว่างแบบนี้ตลอดคืนจริงๆหรือเปล่า ตอนนี้ สองทุ่มยี่สิบสี่ นาทีนะ ผมเปิดมาประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆแล้วครับ ก็ยังให้แสงสว่างคงที่อยู่ครับ เดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้4 ทุ่มนิดๆแล้วผ่านมาประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าแล้วนะ มันก็ยังคงให้ความสว่างคงที่เหมือนเดิมครับ ตอนนี้นะ ตี 1:25 นาที ผ่านมาก็ประมาณ 5 ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ ก็ยังคงให้แสงสว่างเหมือนเดิมครับ ผมมั่นใจนะว่าโคมตัวนี้มันสว่างยันเช้าอย่างแน่นอนครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะเทียบระหว่างโซลาร์เซลล์ 60 วัตต์ ซึ่งถือว่าแสงนะมันห่างกันคนละเรื่องเลยฮะ โคม 100 วัตต์นะให้มวลแสงที่เยอะมากครับ ผมก็จะลองทดสอบใช้ดูอีกสักระยะนะฮะว่ามันให้แสงสว่างอย่างนี้นะเท่าเดิมทุกวันหรือเปล่า แต่ถ้าบริษัทนะเขากล้ารับประกัน 2 ปีเต็มแบบนี้ ผมก็คิดว่าน่าจะหายห่วงนะครับ เพราะว่าส่วนมากนะร้านที่เขาขายถูกๆเนี่ยเขาจะไม่รับประกันให้นะ ถึงรับประกันให้นะก็ไม่น่าจะถึงเกิน 1 ปีหรอกครับ ผมสรุปให้เลยแล้วกันนะครับ ก็คือโคมไฟถนนโซล่าเซลล์ตัวนี้นะมันให้แสงที่สว่างสีขาวใสเหมือนตอนกลางวันครับ โหมด Always นะก็คือสว่างตลอดคืนจนถึงเช้าอย่างแน่นอนครับ ในส่วนที่เพิ่มเติมก็คือนะวัสดุที่เขาใช้นะเป็นพลาสติก ABS บวกอย่างดีนะ ก็คือโคมมันโดนแดดโดนฝนทุกวันใช่ไหมครับวัสดุที่ไม่ดีนะมันก็จะกรอบจะแตกจะหักง่ายๆครับ และระบบชาร์จของเขานะก็เป็นระบบชาร์จแบบ 4 โวลต์นะฮะซึ่งระบบทั่วไปนะเขาจะชาร์จประมาณ 5-6 โวลต์ 4 โวลต์ตามความเข้าใจของผมนะก็น่าจะประมาณว่าใช้แรงดันที่ต่ำกว่านะแล้วค่อยๆเติมประจุเข้าไปนะจะเป็นการถนอมแบตไปในตัวครับ ซึ่งราคาโคมตัวนี้ที่ผมซื้อมานะก็ประมาณ 900 กว่าบาท ซึ่งผมถือว่าคุ้มนะฮะสำหรับการใช้งานเกิน 2 ปีขึ้นไปครับ ในระหว่าง 2 ปีนี้นะถ้ามันเปิดไม่ติดนะไม่มีไฟไม่สว่างเราก็ไปเคลมกับเขาได้ครับ ก็จะได้ตัวใหม่มาใช้ และมันก็ไม่เสียค่าไฟนะแม้แต่บาทเดียวใช่ไหมครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะไปซื้อกับทางร้านออนไลน์ได้โดยตรงครับ ก็จะเป็นตัวเดียวกับที่ผมรีวิวตัวนี้แหละครับ เป็นตัวที่พี่กันกันถาวรนะเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะที่ตามรับชมครับ